ส่องความเคลื่อนไหวบิวภูริพลบุญสอนก่อนลุยศึกกรีฑาเยาวชนโลก สองพันยี่สิบสอง ที่โคลัมเบีย เทพบิวยืนยันว่าไม่ได้กดดันแต่จะเร่งปรับตัวกับสภาพท้องถิ่นของโคลัมเบียที่ต่างจากสภาพท้องถิ่นของไทย บิวภูริพลบุญสอน ลมกรดเด็กหนุ่มดาวรุ่งวัย สิบหก ปี เจ้าของสามเหรียญทองในรายการ หนึ่งร้อย เมตรชาย สองร้อย เมตรชาย และวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชาย ในศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนาม เมื่อช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวเผยถึงความพร้อมของร่างกายก่อนเข้าร่วมการแข่งขันกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ที่ประเทศโคลัมเบีย โดยร่างกายค่อนข้างพร้อม ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บหรืออุปสรรคใดๆ และที่ผ่านมาก็ได้ทำการซ้อมเป็นอย่างดี อีกทั้งยังกล่าวต่อว่าสำหรับเรื่องสถิติของคู่แข่ง ไม่ได้เก็บเอามาคิดให้ตัวเองกดดัน โดยตั้งเป้าเอาไว้ว่าการแข่งครั้งนี้เมื่อลงวิ่งแล้วจะพยายามทำลายสถิติของตัวเองให้ได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว โดยการแข่งขันกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้เทพบิวลงแข่ง สาม รายการคือวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชาย วิ่ง สองร้อย เมตรชาย และวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชาย บิวภูริพลบุญสอนกล่าวเพิ่มเติมว่าสิ่งที่เป็นกังวลก็คือเรื่องของเวลา ซึ่งเวลาที่ไทยกับโคลัมเบียต่างกัน สิบ ชั่วโมง โดยมองว่าอาจจะสร้างปัญหาให้ตัวเองรวมถึงเพื่อนๆในทีมทำให้ไม่สามารถโชว์ศักยภาพและความสามารถของตัวเองออกมาได้เต็มที่ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเดินทางไปถึงแล้ว ก็จะพยายามปรับตัวและทำความคุ้นเคยกับเรื่องของเวลาและสภาพอากาศให้เร็วที่สุด นอกจากนี้บิวภูริพลบุญสอนยังกล่าวถึงเรื่องที่ถูกยกย่องและเป็นที่จับตามองของวงการกรีฑาโลกด้วยว่ารู้สึกกดดันอยู่บ้าง เพราะไม่เคยมีประสบการณ์หรือเจอกับสถานการณ์แบบนี้มาก่อน แต่จะพยายามทำตามหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด รวมทั้งฝากถึงแฟนกีฬาชาวไทยให้ช่วยติดตามเชียร์ตนเองและเพื่อนนักกีฬาไทยที่จะเดินทางไปร่วมการแข่งขันกรีฑาเยาวชนโลกที่โคลัมเบียในวันที่ หนึ่งถึงหก สิงหาคมอีกด้วย สำหรับรายชื่อนักกีฬากรีฑาที่จะไปลุยศึกเยาวชนโลก สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีที่เมืองกาลีประเทศโคลัมเบียประกอบไปด้วยภูริพลบุญสอน ณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดม ธวัชชัยหิมเอียด วัชรพลถันทอง โมฮามะสา และจอห์นชัวโรเบิร์ตแองกิสัน นาคาพิงไทยสง ลักกี้ยูยามาดู และสุภกฤษจันเมา โดยทีมชุดนี้มีพลตำรวจตรีสุรพงษ์อาริยมงคล เป็นหัวหน้าคณะกีฬาส่วนผู้ฝึกสอนอีกสามราย ประกอบไปด้วยร้อยตำรวจโทวรสิทธิ์เวชพฤกษ์ วัฒนาสุวรรณรักษา และเกรแฮมชานกาเน็ต